การแข่งขันเจ็ตสกีในศึกเอเชียนบีชเกมวันสุดท้ายทีมไทยค่ะก็ทำผลงานคว้ามาได้1เหรียญเงินค่ะ เจ็ตสกีมีการชิงชัย1เหรียญทองที่หาดป่าตองในรุ่น Runabout Endurance Open แข่งแบบสะสมคะแนนชิงเหรียญทองผลปรากฏว่าเฉลิมพจน์วิริยะพันธ์รั้งอันดับ2ทำแต้มสะสม768คะแนนส่งผลให้คว้าเหรียญเงินไปครองขณะที่เหรียญทองและก็เหรียญทองแดงเป็นของสองพี่น้องอัสวาเอโรและอัสวาอักซาซูทานจากอินโดนีเซียทำคะแนนได้780และก็728คะแนนตามลำดับ ส่วนนักเจ็ตสกีไทยอีกหนึ่งคนคือธีระเศรษฐุระดีกรีแชมป์โลกทำผลงานอยู่ที่อันดับที่4กรีฑาชายหาดที่หาดในยางประเภทกระโดดไกลชายรอบชิงชนะเลิศติโตสุพนระสุขสวัสดิณอยุธยาดีกรีทีมชาติไทยกระโดดได้ไกลที่สุดสถิติ 6.96 เมตรคว้าเหรียญทองแดงมาครองส่วนเหรียญทองเป็นของโซบานทาเฮอคานีจากอิหร่านทำสถิติ 7.28 เมตรแล้วก็โมฮัมเหม็ดอามินจากซีเรียสถิติ 6.98 เมตรได้เหรียญทองแดง ฟุตบอลชายหาดชายที่ศูนย์กีฬาสะพานหินรอบก่อนรองชนะเลิศทีมไทยเข้ารอบนี้ด้วยกันรั้งอันดับ1ของกลุ่ม A พบกับอิหร่านอันดับ2ของกลุ่ม B เกมนี้ต้องเล่นท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักปรากฏว่าไทยต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งไม่ไหวเตะครบ3พีเรียดแพ้ไป 1-3 ประตูโดยอิหร่านได้ประตูจากอาเมียอาร์คบารีในนาทีที่4และ34แล้วก็อัสซานแอบเดลลาฮีในนาทีที่7ส่วนประตูเดียวของไทยได้จากปิยพงษ์สองผิวในนาทีที่ 22 ส่งผลให้ทีมไทยต้องไปแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 โดยจะพบกับอุซเบกิสถานในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ แฮนด์บอลชายหาดทีมหญิงรอบแรกนัดสุดท้ายของกลุ่ม B ทีมสาวไทยฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครพบกับอินเดียที่แพ้มา 4 นัดรวดผลปรากฏว่าทีมไทยเป็นฝ่ายทำแต้มออกนำตลอดทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังจบเกมชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยการเป็นที่ 1 ของกลุ่ม ปิดท้ายกันที่กาบาดี้รอบแรกที่หาดป่าตองทีมชายไทยลงสนามพบกับต้นตำรับอย่างอินเดียปรากฏว่าเกมนี้เริ่มเล่นไปได้แค่ประมาณ 5 นาทีการแข่งขันก็ต้องหยุดลงไปกว่า 45 นาทีเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักแต่หลังจากนั้นก็กลับมาแข่งขันกันต่อโดยทั้งสองทีมก็สู้กันได้อย่างสนุกแต่ว่าสุดท้ายนักกาบาดี้ทีมชาติไทยที่เสียเปรียบรูปร่างแล้วก็สู้ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวของคู่ต่อสู้ไม่ไหวแพ้ไป 42-48 คะแนนโดยไทยจะลงสนามรอบแรกนัดที่ 2 พบกับบังคลาเทศในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้มีการชิงชัยทั้งหมด 24 เหรียญทอง เริ่มกันที่กีฬาทางอากาศ 2 เหรียญทอง กรีฑาชายหาด 3 เหรียญทอง ปัญจกีฬาสมัยใหม่ 1 เหรียญทอง ตะกร้อชายหาด 2 เหรียญทอง เอ็กซ์ตรีม 3 เหรียญทอง เปตอง 2 เหรียญทอง แล้วก็วอเตอร์สกี 7 เหรียญทอง และนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของศึกเอเชียนบีชเกมในรอบวันค่ะ Santipong sam ธิถ่ายภาพ สิริวิไลโฆษณารายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ